รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยครับและแน่นอนนะครับการเริ่มต้นในวันนี้ขอให้เป็นเช้าที่สดใสสำหรับทุกๆท่านเลยนะครับสักครู่หนึ่งครับกลับมากับช่วงแรกของรายการครับ คุณผู้ชมครับเวลาที่อยู่ใกล้ๆธรรมชาตินี่หลายๆท่านนะฮะบอกว่าได้ยินเสียงของธรรมชาติด้วยก็ขึ้นอยู่แต่ว่าท่านจะฟังเสียงของธรรมชาติมากน้อยสักแค่ไหนนะฮะแล้วท่านล่ะครับเวลาที่พูดกับใครต่อใครนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคนได้ยินสิ่งที่คุณพูดแต่จะมีเพื่อนสนิทของคุณเท่านั้นหรือคนที่รู้ใจคุณเท่านั้นที่รู้และเข้าใจในสิ่งที่คุณไม่ได้พูดครับ ช่วงนี้เรามาฟังเรื่องราวดีๆนะครับในช่วงของธรรมอุทัยกันครับ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้วันเวลาที่ล่วงวันผ่านไปนั้น ไม่ได้ผ่านไปโดย ไร้ประโยชน์จะกลืนกินชีวิต ของมนุษย์และสัตว์โลก ทุกขณะทุกเวลาทุกขณะจิตทุกลมหายใจชีวิตของเราต้องถูกพญามัจจุราช ยื้อยุดฉุดไปหรือว่าการเวลากินเราตัวเราไปทุกขณะจิตทุกย่างก้าวทุกลมหายใจฉะนั้นให้เราระลึกนึกถึงว่า กาลเวลาผ่านไปเราได้ทำอะไรเป็นประโยชน์บ้างถ้าหากว่าระลึกนึกได้แล้วมีสติย้อนระลึกนึกได้ว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรให้ไว้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองแก่ครอบครัวแก่สังคมแก่ประเทศชาติแก่ศาสนาแล้ว ก็วันปีใหม่ เรายังมีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันอีกด้วยการสงเคราะห์อนุเคราะห์เพื่อนบ้าน หรือว่า ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกระบือ นะสร้างกุศลพระบุญ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะวันเวลาผ่านไปกลืนกินชีวิตเราไปทุกวัน นะปีใหม่ก็ขอให้เราท่านทั้งหลาย จง ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันตั้งแต่ต้นปีเพื่อจะได้เป็นบารมี สนับสนุนส่งเสริมให้ชีวิตของเราท่านทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญจะทำอะไรจะได้ ไม่มีอุปสรรค จะได้ ทำอะไรเจริญรุ่งเรืองนะเนี่ยบุญกุศลจะสนับสนุนเขาเรียกบุญต้นทุนจะสนับสนุนเราตลอดกาลตลอดเวลาโบราณท่านกล่าวไว้ว่า เออเป็นเป็น ปริศนาธรรมว่า พญายักษ์ตนหนึ่งนา มีตาสองตา มีปากสิบสองปาก มีควันอยู่ไม่มาก ปากละสามสิบซี่ กลืนกินสัตว์ทั่วปฐพี พญายักษ์ตนนี้คือใคร แล้วท่านก็เฉลยว่า นี่คือหมายถึงวันเดือนปีที่กลืนกินชีวิตมนุษย์สัตว์ ตาสองตานั่นก็หมายถึงว่า จะมีเดือนหนึ่งมีทั้งข้างขึ้นและข้างแรม นะมีขึ้นและแรมเรียกว่าสองตา มีปากสิบสองปากปีหนึ่งจะมีสิบสองเดือน นะมีมีสิบสองเดือน นั่นก็เนี่ยเป็นปริศนาธรรมปีมีสิบสองเดือนมีปากสิบสองปาก มีควันไม่มาก ปากละสามสิบซี่ กลืนกินสัตว์ทั่วปฐพี พญายักษ์ตนนี้ ก็คือ วันเดือนปีที่กลืนกินชีวิตเราท่านทั้งหลายหมดไปทุกวันทุกวันทุกวันฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย จงมีสติตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท ระลึกนึกอยู่เสมอว่าเราท่านทั้งหลาย หายใจเข้าได้แล้วหายใจออกไม่ได้เมื่อนั้นชีวิตก็ สิ้นไป นี่เขาเรียกว่าพญาพญายักษ์เนี่ยจะกลืนกินชีวิตเราตลอดกาลตลอดเวลาเรื่องพญามัจจุราชจะกลืนกินชีวิตเราตลอดเวลา เราท่านทั้งหลายก็จงตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท มีชีวิตมีลมหายใจอยู่ พยายามสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีเอาไว้ ก็จะเป็นอริยทรัพย์ เป็นทรัพย์ที่เลิศที่ประเสริฐกว่าทรัพย์ใดๆทั้งสิ้นจะติดตามเราไปได้ทุกขณะจิตทุกย่างก้าวทุกลมหายใจ ล่วงลับดับชีพไปแล้วก็จะนำเราสู่สุคติโลกสวรรค์ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็ จงตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทมีสติสร้างบุญสร้างกุศลอยู่เสมอแล้วชีวิตของเราก็ จะไม่ไร้ค่าไม่ไร้ราคาเป็นชีวิตที่ สมบูรณ์พูนสุข ตลอดกาลตลอดเวลา เมื่อล่วงลับดับชีพแล้วก็จะมีอนุสรณ์สถานหรือบุญกุศลให้คนรุ่นหลังได้ระลึกนึกถึงเรา อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายต้อง ระลึกนึกไว้เสมอก็ขอเจริญพร
ผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมองเหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มิลำพองด้วยกายและวาจาใจ